ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะมาบอกนะครับ ความลับหรือวิธีนะครับทำไมถึงไม่มีใครบอกเรานะครับทำไมถึงไม่มีใครบอกนะครับ ว่าใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ ในการเชื่อมเหล็กบางก็นี่นะครับ เหล็กบางนะครับ อยู่ตรงพี่กดแล้ว เหล็กบางอันนี้ บางเท่าไหร่พี่กด
1.2 ครับ
1.2 นะครับ ก็ ประมาณว่านะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็ใช้ตู้เชื่อมนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกตู้เชื่อมอะไรพี่กด
อินเวอร์เตอร์ครับ
อินเวอร์เตอร์นะครับผมของ iMac นะครับ ก็ใช้นานแล้วนะครับ ไม่พังสักทีนะครับ ทนมากๆนะครับ ก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะครับ นี่ครับ ก็วิธีการ ที่ใช้ ตู้เชื่อมเบาๆแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ แบบนี้ก็ อันนี้นะครับไฟนะครับอยู่ที่ 283 นะครับ ไม่ใช่นะครับ เราจะเชื่อมเหล็กบางตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอดูเหล็กหน่อยนะครับ เหล็กบางตัวนี้นะครับก็ 1.2 นะครับ ก็ใช้ขนาดนี้นะครับ ไฟมันเยอะเกินไปนะครับ เราก็ลดลงมา เหลือสัก ประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้นะครับ ได้ไหมพี่กด
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็ต้อง ประมาณ 70 หรือ 75 นะครับใช่ไหมพี่กด
ครับ
นี่ครับ ประมาณ 75 76 แล้วกัน นี่นะครับผมก็พี่กด จะเชื่อมให้ดูแล้วนะครับ ก็นี่นะครับผม สวยงามนะครับก็เป็นอะไรที่นะครับเชื่อมแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับก็ใช้ตอนนี้นะครับเทคนิคและวิธีการทำนะครับอันนี้ก็เป็นตู้นะครับสามารถยกเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆเลยนะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับเอามาฝากเอามาบอกให้นะครับนี่ครับพี่กดนะครับก็ทำการเชื่อมนะครับ ก็อันนี้นะครับไฟนะครับจะเห็นว่าไฟอยู่ที่76นะครับผมนี่ครับ76 70 70ได้นะครับผมเดี๋ยวลอง70ก็แล้วกันพี่กดขอลอง70หน่อย เอา เดี๋ยวนะครับ70นะครับผม นี่ครับก็จะประมาณก็ใช้ได้อยู่นะครับ70นี่ครับ ก็ไปเนียนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเหล็กบางนะครับธรรมดานะครับมันก็จะดังกวดกวดกวดนะครับก็จะทะลุนะครับ ก็วิธีการเชื่อมนะครับเทคนิคแบบนี้นะครับไม่มีใครบอกให้นะครับแคะแซะแงะจัดให้เต็มเต็มเลยจัดให้จะๆเลยก็นี่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาบอกให้สำหรับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับยังไงนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่อง
ช่างกด DIY ครับ
ช่างกด DIY นะครับผมก็มีงานก่อสร้างหรืองานช่างอะไรแบบนี้นะครับเยอะเลยนะครับเข้าไปดูนะครับเข้าไปช่วยกดติดตามพี่กดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ